ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเลือกเอางัวอีกคอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งอยู่ทางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง อ่าคอกนี้นี่กะบ่ได้มาถ่ายคลิปอ่าเกือบสองปีแล้วครับพี่น้องครับรอบนี้นี่เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องมาแบ่งอ่าให้ได้เลือกได้ชมนี่หลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้ควายนะครับเนาะคู่นั้นงามๆนะครับสิเปิดราคาเบาๆให้เลยซึ่งคู่นั้นผมหูราคาแล้วนะครับเนาะเฉพาะควายนะครับ มื้อนี้มีงัวพอพันธุ์แล้วก็ มีงัวทองอ่าอยู่ทางพี่อีก <coughs> หลายตัวอยู่นะครับพี่น้องเป็นทองไก่คอดก็มีแล้วก็นอกจากงัวอยู่นี่นะครับมีอีกคอกหนึ่งที่อยู่โน้นทางพุ่นนะครับเด้ออ่ามีแม่ลูกตัวแม่อีกห้าคู่อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันนี่แหละครับตามหน้าจอนี่แหละรายละเอียดสิเป็นจังไดเดี๋ยวมันชูสิพาไปเบิ่งกันพิกัดอยู่ที่บ้านหวายตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอาก่อนอื่นไปแนะนำทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ Boonchoo นะครับแล้วก็ เอฟ ซี พี่ Boonchoo นะครับ
ครับ
ห่างหายไปโดนนะครับ
ครับ
โดนเติบก็ <laughs> ครับแม่นครับครับบางว่า
อันนี้คือคอกของพี่ท้องสุกนะครับเนาะอ่า
เอฟ ซี คงสิบ่ลืมกันนะบ้านบ้านลืมนะครับ
อ่า ครับแล้วก็คอกนี้ที่ผมมาถ่ายตั้งแต่ปีก้อนๆนะครับพี่น้องงัวราคาถือนะครับคอกนี้พี่น้องไปโทรไว้ได้ก่อนนะครับเนาะ
คงสิจำได้ ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะได้งัวอยากได้ควายตามออเดอร์สั่งได้เด้อครับมีงบอยู่เท่าไหร่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นหาให้ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับสร้างได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ห้า สี่ สองนะครับ
ก็ทักไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ
แม่นครับจากไล่ได้ทั้งสองเบอร์ครับ
อ่ะ เอาบ่เสียเวลาครับตัวอ่ะ
ส่วนการรับประกันนะครับรับประกันพวกขาตกขาถอนหนาด้าหาดอกรับประกันสากลนะครับ
ครับ
อยู่หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนหัวทองกันหนึ่งเดือนนี่กันนะครับ
อ่า ครับผมนี่การรับประกันสากลหนึ่งเดือน
ครับ
ตัวแรกเบอร์หนึ่งเอาทางไหนครับ
เอาตัวนี้ครับเนี่ยเอา
เอาตัวผูล้อนี่แหละหนังย่างหนา
ผูรอๆงามๆเลยครับเนื้อหนังหนาๆเนี่ย
เออนี่นะครับเด้ออ่ะผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับเนาะเออ นี่ไฟกำลังหาอยู่นะครับ ตัวนี้ไอ้ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกปีศาจแดงครับ
อ่ะลูกของปีศาจแดงนะครับเด้อ
ครับ
จักเดือนละครับ
อยู่ประมาณ ปีสองเดือนสามเดือนนะครับ
ประมาณปีสองถึงสามเดือนนะพี่น้องครับส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ร้อยสามสิบได้เยอะมั้งครับ
ร้อยสามสิบได้เด้อครับพี่น้องสามสิบบวกบวกแล้ววะตัวนี้เอาหนังหนังหนาดีอยู่แข็งแข็งลึกๆอ่ะไปไปหาแบบนี้อยู่ปีศาจแดงเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับสามสิบบวกเยอะครับ หนังหนาดีครับเนื้อหนังดี เชี่ยงครับตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้สิบเก้าหาร้อยครับ
หมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องนี่ก็ตัวแรกก็เด็ดแล้วครับผมตัว
ครับ ต่อรองได้กับส่งพี่ร้อยโลกันครับ
ต่อรองได้อีกส่งฟรีร้อยโลคือกันนะครับเนาะอย่าลืมนะครับจังมีแม่ลูกอีกหาคู่ยุทธายคลิปนะครับถึงสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีครับบ่มีตัวนี้บ่มี
อ่ะบ่มีตำหนิเอาเบื้องหน้าตรงครับพี่น้อง เออ นี่นะครับเด้อ
เชียงครับตัวนี้เชียงหู
เชิงเชื่องหูหูลึกๆพร้อมนะครับ
จับได้บายได้ครับ
ไข่สองใบนะครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวแดงตัวหนาตัวลึกเลยล่ะพี่น้อง นี่เอาเบื้องมุมนี่ เบื้องให้เห็นสมุมนะครับเด้อ
ครับ
เงาหางใหญ่ๆนะครับ นี่ อยากได้ก็มาเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่หมื่นเก้าเด้อครับเด้อไข่สองนะครับเนาะ เออนี่เบื้องแผ่นหลังเอาเชิงเชื่องหูหูนะครับเนาะ
หูครับเชียงครับ
อ่านี่นะครับอยากได้ก็มาเอาพี่น้องหุ่นตึกๆนะครับอันนี้แค่ตัวแรกนะครับเนาะ
ครับนี่ตัวแรกครับ
ตัวที่สองเอาตัวไหนครับ
นี่ครับแม่สาวครับ
อ่ะมีงัวสาวอยู่ด้วยพี่น้องอ่ะกติปล่อยแบบอ่าเล็บหญ้าอยู่ทับตามธรรมชาตินี่แหละครับผม
แม่นครับ
เออ <coughs> ตัวนี้ก็ร้อยสามสิบห้าเดี๋ยวถูกง่ายอยู่ด้วยครับเดี๋ยวตัวจริงนี่
ได้ครับตัวนี้ได้เยอะร้อย
เนาะร้อยสามสิบห้าได้แท้ๆละ
สามสิบห้าบวกลบด้วยเลยครับ
เนาะเป็นงัวสาวอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณปีสองเดือนนี่แหละครับ
ประมาณปีสองเดือนนะครับเนาะเออนี่เบื้องยืนทานยกยกลูกสติงเล่มีใบมีหลอดบ่ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ครับตัวนี้ มีครับมีครับ
อ่ะมีใบมีหลอดสติงเล่ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สิบหกห้าร้อยครับ
เอาเอาเอาไหมครับเอาไหมเอาไหมเกิน
สิบหกห้าร้อยครับ
อ่าบ่ผิดนะครับผมย้ำให้แล้วนี่ที่ผมถามย้ำ
บ่ผิดครับ แต่แต่ว่าตัวนี้ออกกับรถเองนะครับ
อันนี้ออกคาร์เองพี่น้องครับ
ครับครับ
เอาเพราะเอาไผ่ทุบไปได้ก้อนแหละครับผมเป็นงัวโบดนะครับพี่น้องครับตำหนิไม่มีหมื่นหกห้าร้อย นะครับ นี่เด้อตัวใหญ่เด้อครับสำหรับหมื่นหกนี่พี่น้องที่เห็นอยู่ต้นหนานะครับเนาะ
ใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ตำหนิไม่มีเนาะก็สิมีเฉพาะ
บ่มีครับบ่มี
อ่าหน้าท้าแป้งขาวนิดหน่อยนะครับขนแซมนิดเดียวนะครับเท่านั้นแหละ
ครับ ขนแซมหน่อยหนึ่งครับ
พวกอ่าหางบัวดอกบัวแซมเงาหางใหญ่ดีอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ เราจะให้เบิ้งอ่าทายางทาเก้าขานะครับพี่น้องครับอ่ะหมื่นหก ห้าร้อยนี่โค่นหางนะครับเนาะ นี่เด้ออ่ะมาตื่นดอกลูกเออนี่แหละ อ่ะอยากได้กระเมาครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เอามากินเอออ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องอ่ะมันตื่นกล้องซื่อๆดอกพี่น้อง อ่ะนี่ นี่นะครับเนาะนี่เบิ้งทายยืนเที่ยงบัดนี้อ่ะนิ่งแล้วนะครับ ตัวที่สองเออนี่ เอาเดี๋ยวพาเบิ้งตัวที่สามครับบัดนี้ครับ ต่อไปสิเป็นงัวท้องอยู่นี่มีสามตัวอยู่บ่นี่
แม่นครับพี่สามตัว
ท้องทั้งหมดนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะเอาตัวอ่าขาวก้อนนี่นะครับพี่น้องครับ
เอาครับ เอาตัวว่ามุมๆเท่าๆนี่ครับ
เออ ขาวหน้าจอกดำๆแข้งขาดำขอขาดำ
ครับ
สูงนี่ร้อยสี่สิบเท่าไหร่บุพี่น้อง
สี่สิบห้าบวกก็ได้ครับ
เนาะร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ
ครับสี่สิบห้าบวกลบครับปี
ควงหางยาวๆร้อยสี่สิบห้าบวกลบใส่นี่นะครับเนาะ
ครับตัวนี้ตัวนี้ท้องที่สามเดือนครับ
ท้องสามเดือนเดี๋ยวจะให้พี่เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจูงออกไปเสยแดดให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ ท้องสามเดือนพอได้ครับ
ตัวนี้ ถ้าปอคุ้มฝูงครับ
อ่าอันนี้โค้มโตเด้อพี่น้องครับแต่ว่าโตใหญ่ดีอยู่
ครับผม ตัวใหญ่ครับ
นี่เบื้องการเดินการยางว่ามีปัญหาอ่าขันว่าตัวญาติเห็นว่าชัดผมก็เสียออกไปให้เบื้องชัดๆลูกไหนครับ
ครับ ตัวนี้ลูกที่ที่สองครับ
ลูกที่สองเออยืนแล้วพี่น้องลูกที่สองนะครับเนาะ
ครับ
นี่ประกันท้องเด้อพี่น้องตัวนี้
กันทองครับ
อ่ะประกันท้องนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับหน้าดำอ่ะ นี่เบื้องทายยางจะชัดพ่วงหางใหญ่ๆนะครับเนาะ เออ เดี๋ยวจะ หาจังหวะถามราคาให้เอาปล่อยเลยครับบัดนี้
ครับ
ปล่อยเลยอ่ะตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสองครับ
ตัวนี้สองหมื่นสองมัวทองพี่น้องครับ
ครับ
สองหมื่นสองนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่เบิ้ง อ่ะหูจึงเชื่องฟอมนะครับพี่น้อง สองหมื่นสองอ่ะตำนี้บ่มีแล้วพี่น้องเด้อ
บ่มีครับบ่มี
ตัวใหญ่ๆนี่แหละเบิ้งมุมสูงน้ำสูงไรใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องบวกลบนะครับ
ครับร้อยสี่ห้าบวกลบครับ
เอออ่ะตัวที่สองตัวที่สามครับบัดนี้ เอาตัวไหนครับ ตัวนวลนี่มันวะ
สามตัวนวลครับ
ตัวนวลตัวนี้น่าจะงวดทองเหล็กบ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ตัวนี้ย่างไงสดเลยแหละครับผม แข้งขาใหญ่ดีนะครับเนาะตัวนวลน่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้ ใส่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับเนาะ
ครับร้อยสี่ห้าบวกลบเพื่อนครับ
ร้อยสี่สิบห้า บวกลบได้นะครับ เป็นงวดท้องจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องยี่สี่เดือนครับ
ท้องอยู่สี่เดือนเดี๋ยวออกมาข้างนอกก็ได้เอาออกมาปล่อยเลยก็ได้ปล่อยธรรมชาติเลยถึงบ่เห็นเออเอาแดดก็ได้ พออยู่ในโฮมยันพี่น้องบ่เห็น
เห็นไหมให้หลายพี่มั้ย
ท้องสี่เดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้
โอเคเอาปล่อยได้ก็ได้
ท้องกับอ่า ลิโก้ห้าเจ็ดเก้าครับ
ลิลิโก้หรือไอ้แลมโบ้ ถ้าลิโก้มัน
อ่าเป็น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 
ลิ ลิโก้
เป็นเป็นท่ายาทเลี่ยมโบไหมครับ
โอ้ถ้าอยากแลมโบ้หาเจ็ดเก้าทับหนึ่งพี่น้องครับอ่าตัวนี้ใส่ร้อยสี่สิบห้าลูกที่สอง
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าเด้อครับตัวใหญ่เด้อครับเด้ออ่ะ สองหมื่นเก้านะครับ อ่าพี่น้องครับมาเบิ่งว่าท้องตัวต่อไปครับบัดนี้เอายับออกมาจากทางผุ่นมาเบิ่งเดินให้ชัดๆนะครับตัวนี้เป็นว่าตัวใหญ่ท้องสีออกเลยเด้อครับผมสิบ่ถามว่าท้องจักเดือนอ่าเตรียมกินน่องอย่างเดียวตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ครับไก่คลอดแล้วครับ ท้องอ่า ช็อกโกแลตครับช็อกโกแลต
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับเด้อใกล้สิออกแล้วล่ะพี่น้องครับเป็นง้อลูกใดครับนี่
ลูกที่สามครับท้องครับ
ลูกที่สามนะครับตัวในท้อง
ครับ
สูงตัวนี้น่าจะร้อยห้าสิบพุ่นเด้อครับพี่น้องครับเบียดเบียดนะครับเนาะใส่ร้อยห้าสิบนะครับเนาะ
ครับสูสีครับเบียดร้อยห้าสิบครับ ครับ
เออนี่ ใส่ร้อยห้าสิบตัวบักใหญ่กินเก่งพร้อมนะครับเออให้พี่น้องท่านในใจไว้นะครับ นี่
เอาไปพร้อมกินน่องเลยครับเนี่ย
เอาพร้อมกินน่องเลยพี่น้องครับ เอาตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับอ้าง
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับต่อรองเอาอีกนะครับอันนี้ต่อได้อยู่เนาะ
ครับ ครับต่อรองต่อได้ครับต่อได้
อันนี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดแต่สิยางออมให้เบิ้งอ่ะเป็นเครื่องอมตำหนิบ่มีหรอกครับพี่น้อง
ครับได้ลูกแดงสุดโตครับนี่
ให้ลูกแดงสุโตกินเก่งคักเก่งแน่
ครับ
เอาออกอ่ามานี่เล่มอย่างเดียวพี่น้องครับอ่ะนี่หูหูจังเชียงอ่างใหญ่ๆนี่ไปหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะมาเลือกเอาเด้อครับเด้อ อยู่ที่อ่าทองสุขฟาร์มนะครับ เพิ่งจะสัตว์ อ่ะหน้าตาหู แข้งขาดำ
ครับซีนมครับนมซีเต้าครับ
เล็บ สีนมเล็บบ่มีปัญหาเอา
ผมมีครับ
แดงใหญ่งามครับพี่น้องครับจะได้กลับมาเอาต่อไปมีเอ่อควายแม่ลูกนะครับที่ผมบอกว่าผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนสำหรับคนที่หาควายไปเลี้ยงนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่าคู่นี่ครับแข็งดีดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นจูงออกมาให้เบิ่ง
ครับเพื่อนแม่ลูกครับ
อ่ากำลังกินหญ้าอยู่นะครับ นี่ เอาแบบชัดๆนี่แหละพี่น้อง แข็งแข็งเลย ตัวนี้เป็นอ่าควายแม่ลูก ตัวแม่นะครับเนาะ
ครับลูกตัวแม่ครับ
อ่ะควายแม่ลูกตัวแม่นะครับ ลูกในลูกพ่อได้ครับนี่
อ่าลูกคมโตครับ
ลูกคมโตแต่งามงามพี่น้องครับลูกตัวนี้
ครับงามครับ
อ่ะนี่นะครับ ลูกคมโตลูกเจ้าเดือนเหรอครับ
ลูกอยู่ประมาณสี่เดือนครับ
ลูกประมาณสี่เดือนนะครับออกไปข้างแดดลูกไป เออออกมาลูกมา เออ ลูกสี่เดือนนะครับ พี่น้อง ลูกแข็งแข็งสี่เดือน แม่ทับไหมครับนี่
แม่ผสมไว้ได้สองเดือนครับ
แม่ทับไว้ได้สองเดือนนะครับพี่น้องก็เป็นอ่าควายจอกเขาตัวตู่จักน้อยนะครับเนาะนี่นี่นี่แขนลึกดี
ครับ ครับ
แม่ทับสองเดือนพอไหนครับ
ทับคมโตกันครับ
คมตัวอันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
แขนนี่แหละผู้ใดอยากได้แบบนี้อยู่หาควายไปเลี้ยงนะครับเนาะ อ่าคู่นี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
กูนี่ว่าสองหมื่นเก้าครับ
อ่ะสองหมื่นเก้าเด้อครับส่วนสูงของแม่นี่อยู่เท่าไหร่ครับร้อย
ร้อยสามสิบบวกลบครับ
สามสิบบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
นี่ลูกย่างแข็งเลยแหละครับผม
ครับ
อ่ะลูกย่างแข็งนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งชัดๆทางนี้นะครับเนาะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเด้อนิ่งๆก่อนนะครับ เออ นี่นะครับ เอานี่พี่น้องครับกลับมาเบิ้งอยู่หน้าคอกฟังทางนี้อีกเป็นแม่ลูกหาคูอยู่แล้วครับพี่น้องครับนี่คูหนึ่งแล้วก็ อีกอ่าหาคูกับวัวสาวตัวหนึ่งอีก บ่แน่ใจนะครับเนาะผสมแล้วว่าสันอยู่ทางพี่แล้วยังไปเบิ้งที่ละคู อ่ามาเบิ้งคูอ่า ที่หนึ่งอยู่ฟังนี่กันครับอันนี้ลูกลูกตัวแม่ทั้งหมดเด้อครับเด้อ
ครับลูกตัวแม่ทั้งหมดครับ
เป็นอ่าแม่ออกสีกาแฟนะครับ
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกอยู่ประมาณสามสี่เดือนนี่ครับ
สามถึงสี่เดือนนะครับแม่ทับไป
ครับ แม่บ้านทับครับ
อันนี้แม่ท้องว่างนะครับครูนี่
ครับแต่แต่แม่ขึ้นแล้วด้วยครับ
แม่ขึ้นแล้ว
ครับแต่บ้านไหนทับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบ
อยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ
ใส่ร้อยสามสิบได้ครับพี่น้องครูนี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้คู่นี้เอาหมองเอาด้วยนะครับ
ครับ
หมื่นห้าห้าร้อยครับ
อันนี้มื่นหาหาร้อยอันนี้คือหมองเอาเด้อครับเด้อลูกเป็นเท่าโบดเด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับเป็นเท่าโบสครับ
แม่จะออกเป็นสีกาแฟนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ตำหนิบ่มีหรอกครับผม
บ่มีครับ
มื่นหาหาร้อยเดี๋ยวมันชุดสียางอ๋อเบิ้งแล้วก็ไล่ให้เบิ้งทายยางพร้อมนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ้งทายยางนะครับเนาะ อ่ะตำหนิบ่มีหรอกครับผม
สำหรับคนทุนหน่อยครับเนี่ย
สำหรับคนงบบ่หลายอยากได้แม่ลูกหมื่นกว่านะครับ
ครับงบบ่หลาย
นี่เนาะ นี่อ่ะพี่น้อง เบิ่งมุมไกลๆจังหน่อยนะครับ เออนี่ นี่นะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ้งคู่ต่อไปครับเอาให้เพื่อนเอาไปจอดไว้เลยครับหมื่นห้าห้าร้อยออกค่ารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
ปกติกับสิโลสิบสามหรือโลสิบห้าบาทจังคุยกันเอานะครับเนาะ
ครับจังค่อยคุยกันครับไกลๆครับ
อ่ะ นี่นะครับไกลๆซ้ำใดนี่แหละครับตัวลูกเพิ่นอ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นเท่าโบทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวแม่คือกันแล้วก็
ครับ ลูกตัวแม่ให้กันครับ
ใส่กันอาจจะร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับตัวแม่เพิ่น
ครับร้อยสี่ห้า
เออนี่เนาะ อ่า
เบียดเบียดร้อยห้าสิบเลยครับเนี่ย
เมียนร้อยสี่สิบห้าบวกบวกน่าจะได้ลูกตัวแม่ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกอยู่ประมาณห้าหกเดือนนี่ครับ
ลูกประมาณห้าหกเดือนได้อพี่น้องครับนี่ตัวแม่เพิ่นน้อยเพิ่นไล่ลูกมานะครับเนาะเออเอาไปเลยครับไล่ลูกมาครับวันนี้ว่ามันใหญ่กันอยู่ที่พี่น้องครับเออกะท่าได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผุ่นมันใหญ่กันไปผุ่นนะครับเนาะให้เพิ่นไล่มานะครับ อ่านี่ใส่เกือบร้อยห้าสิบลูกจักเดือนก็ครับ
ลูกอยู่ประมาณห้าหกเดือนครับ
ประมาณห้าหกเดือนแม่ท้องว่างหรือทับแล้วครับ
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างอยู่ด้วยครับพี่น้องแม่โตใหญ่ยาวดีอยู่นะครับเนาะตอนแม่ก็สิออกเป็นไล่ๆจักหน่อยด้วยครับเพราะว่าอ่า
ครับ
อันนี้ขนมันเป็นอย่างครับเนี่ย นี่
โอ้มันเป็นผิวหนังครับผิวหนังอักเสบ
เป็นผิวหนังแต่ว่ามันหายเหรอพี่น้องครับหมายความว่ามันเป็นนั่น
ครับ ครับหายแล้วฉีดฉีดยาให้แล้วครับฉีดยาให้แล้ว
ฉีดยามันหายแล้วล่ะขนกำลังสีหุ่มนะครับแต่ว่าโตใหญ่อยู่ลูกบ่อ่ามีปัญหาอย่างเนาะตำนี้ก็ได้นะครับนี่คูนี่ใหญ่ลูกโตแม่ลูกพอไดบุครับนี่
บ่มีครับบ่มี ตัวนี้น่าจะเป็น
คมโตบ่
บ่บ่มีเอกสารครับ
อันนี้บ่มีเอกสารนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมไทยดีๆกันนะครับ อ่ะอยากได้มาเบิ้งโตจริงหนาคอกเอานะครับเนาะ
ครับมาเบิ่งอีกก็ได้ครับ
เออมาเบิ้งตัวจริงหนาคอกอีกที่หนึ่งก็ได้เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกออกมาเออ นี่นะครับ เอออ่ะ นี่ คูนี่เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้ คู่นี้เปิดไว้สองหมื่นหกครับ
คูนี่สองหมื่นหกลูกตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับ
ครับตัวนี้ครับ
ลูกก็สูงเกือบร้อยสามสิบโลเดนี่สองหมื่นหกคูนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับ สองหมื่นหกนะครับเนาะ
ครับ
เด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้ง อันนี้มุมไทยมันได้แค่นี้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ นี่พาผมยางเขาไม่ได้มันก็ติดมือทึกเอา เออไปไปลูกไป สองหมื่นหก คู่ที่สองแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งคู่ต่อไปครับผม ให้เพื่อนไล่ไว้นะครับเนาะตัวต่อไปสิเป็นเบอร์ใดเอาเดินเข้าไปพูดไปนี่เออนี่ อ่ะตัวต่อไปตัวไหนครับ อ่ะสองหมื่นหกตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับตัวจริงๆนี่ต้องมาเบิ้งเอานะครับ ต่อไป
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
เอาคู่นี่นะครับเด้อเอาไล่ลูกคู่กันไว้เลยครับ
นี่ครับลูกตัวนี้
เออไล่ไล่ลูกมาใส่แม่แล้ว อ่ะ อ่าตอนลูกมาใส่แม่ไว้ อ่ะตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นลูกตัวแม่สีนวลๆลูกจักลูกจักเดือนครับ
ครับ ลูกอยู่ประมาณสามเดือนนี่ครับ
ลูกประมาณสามเดือนนะครับเอาแม่แม่ปล่อยไว้หันแล้วครับเอาไล่ตะลูกตอนตะลูก เออนี่ลูกประมาณสามเดือนนะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ร้อยสี่ห้าบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบแม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับท้องว่างอยู่ครับ
เออนี่นะครับ เออเอาเสียกเอาไปครับเอาเอาอะไรตะลูกตอนตะลูกสิ เออเอาคู่นี่นี่เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เปิดไว้สองหมื่นสามครับ
อ่ะคู่นี่สองหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นสามอันนี้ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้นิดหน่อยครับเนี่ย
อันนี้พอต่อได้อยู่เด้อครับพี่น้องครับเป็นลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ ครับลูกเนื้อหนังดีครับ
ลูกเนื้อหนังดีนะครับเนาะเออ ลูกเนื้อหนังดีได้อล่ะครับผม อ่ะนี่ตัวแม่เอาปล่อยแม่เลยครับ เออ นี่นะครับเนาะนี่สีฟ้าเบิ้งคูนี่บัดเออลัดตะลูกใส่แม่ไว้ซื้อนี่สองหมื่นสาม คูนี่นะครับเด้อต่อได้ลูกหน้าผากแดงๆนะครับเนาะ
ครับ
แม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับตัวใหญ่นี่พี่น้องตัวจริงนี่ราคาสองหมื่นสามนี่ นะครับ เอามาเบิ้งเอาอีกที่หนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพยายามจะเบิ้งหน้าสัตว์พี่น้องจะเห็นบ่นะครับปึ๊บอ่ะนี่ มาเลือกเอานะครับ ตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวต่อไปเป็นแม่นี่ครับ
ต่อไป เอาแม่นี่เด้อครับเด้อเป็นแม่ลูกคือกันเด้อพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยว
แม่ลูกกันครับ
อ่ะเดี๋ยวให้บรรลัยลูกตอนลูกขึ้นมานะครับ
แม่นี่ท้องได้สี่เดือนเลยครับนี่
โอ้แม่กระท้องเตะ
ครับ
อันนี้ซื้อสองได้สามแม่ท้องได้สี่เดือนแล้ว
ครับ
ท้องกับพ่อไหนครับ
ทับโค้มโตครับ
คมโตเด้อครับเด้อแม่ก็ใส่ร้อยสามสิบได้อยู่เนาะ
ครับ ครับลูกลูกตัวใหญ่แหละครับ
ผุนลูกมันตัวใหญ่เป็นโบทำเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นตอนมานะผมไปว่าไรเด้อครับมันน้ำ
ครับ
อ่ะ นี่นะครับลูกตัวแม่ตัวใหญ่แล้วอันนี้ซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะซื้อสองได้สามนะครับเดี๋ยวสิเบิ้ง อ่า เดี๋ยวเด้อ เสร็จแล้วลูกเพิ่น นะครับ
หรือพี่น้องอยากแยกก็แยกได้ครับตัวนี้
แยกได้เดี๋ยวได้พี่น้องผมหาจังหวะถามราคาอยู่นะครับ อ้าว คูนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกห้าร้อยซื้อสองได้สามได้พี่น้อง
ครับ
อยากจะแยกนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
แยกกับ แม่มันก็ หมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
อ่ะนี่นะครับตัวลูกให้เบิ่งจะใส่ก่อนมันจะไปก่อนอ่ะอันนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยได้อครับพี่น้องครับลูกอ่ะ
ครับ
นี่นะครับเนาะอยากเอ้ยแม่
ลูกลูกมันอยู่หมื่นหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หมื่นสี่กับหมื่นเจ็ดห้าร้อยได้อครับพี่น้องครับเลือกเอาอยากจะซื้อยกนี่จะคุ้มกว่านะครับพี่น้อง
ครับแต่ว่ามันเป็นสองได้สามครับ
อ่ะมันเป็นสองได้สามมันจะคุ้มนะครับ นี่เด้อ อ่ะอยากได้ก็มาเอาครับผม ใครเห็นว่าชัดก็จังมาเบิ่งขอกอีกที่หนึ่ง
ครับจะมาเบิ่งตัวจริงอีกทีนึงก็ได้ครับ
นะครับมาเบิ่งตรงมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องครับนี่สำหรับผู้ใดมีงบอยู่หมื่นกว่าสองหมื่นนะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
เรียกเอาคู่ต่อไปครับพี่น้องก็ถือว่าแม่คมใหญ่เลยแหละครับผม อ่า
ครบไงครับตัวนี้
คมใหญ่เดี๋ยวนะครับมันอยู่ทางพี่พี่น้องเดี๋ยวอ่าต้อนลูกกับแม่ใส่กันนะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับพวกงัวมันอยู่คนละหม่องพี่น้องผู้เราพี่น้องเห็นชัดบ่นะครับ นี่แม่บักใหญ่เป็นแม่แดงครับผม นี่แม่แดงบักอย่างใหญ่ อ่ะโอ้โหนั่นยังเชิงนั่นหรอกพี่น้อง คุณนะครับเด้อลูกตัวผู้นะครับเนาะ ตัวผู้มันนะ
แม่นครับตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตะวันงามๆพี่น้องครับเอาผู้ใดหาลูกผู้อยู่กาจะมีนะครับเนาะมาเบิ่งเอานะครับตัวนี้ อ่ะนี่ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
เออ
ลูกได้อยู่เดือนเดือนน้อยๆเนี่ยครับเดือนกว่าๆนี่แหละ
เดือน ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องแม่นี่ใส่สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับร้อยห้าสิบบวกอยู่
กลัว ลูกพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก เพิ่นกับของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกปีศาจแดงครับแต่ว่าไม่บ่มีเอกสารครับ
อ่ะลูกเจ้าของเก่าเป็นว่าปีศาจแดงบ่มีเอกสารเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ครับ เป็นลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเด้อครับพี่น้องอ่ะครูใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าบักใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับ ครับบักไงเลยต่อรองได้ก็ส่งฟรีร้อยโลกันครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลสองหมื่นเก้านะครับตัวนี้ให้ลูกงามพี่น้องเบิ่งสังเกตว่าไอ้แมนมีป่านนะครับพี่น้องแต่ว่าให้ลูกงามบ่มีป่านบ่มีจุดเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับเป็น ครับให้ลูกงามครับตัวนี้
อ่าเป็นอ่างัวบดนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละแม่ใหญ่ๆให้ลูกดีนะครับเนาะนี่แม่ไอ้ลูกนี่บ่มีด่างบ่มีจุดเลยแม่เป็นงัวบดใหญ่ๆนะครับเนาะ เออนี่เด้อพี่น้องเห็นชัดบ่ อ่ะ นี่ เห็นได้เห็นขางหนึ่ง อ่าเบื้องขางเดียวก็ได้พี่น้องขางขางนั้นบ่มีไอ้มีปานเฉพาะอยู่นอกนั่นแหละตัวแม่เพิ่นก็ได้
ครับครับพี่ปานหมองเดียวครับ
นะครับ นี่ กินดีดีนะครับเดี๋ยว
ไงครับกินหญ้าดีครับตัวนี้
อ่า อ่าขางนี้มันลุกไปบ่ได้นะครับ หากว่ากินหญ้าเก่งนะครับเนาะ
ครับ
คูนี่ใหญ่ๆงามๆเลยแหละครับผมเออเดินออกมาลูก
ครับใหญ่ๆงามเลยครับ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นตะเลี่ยงครับเนี่ย
เป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อเบิ้งล้ำไอ้ลูกมันนะครับพี่น้อง
โทษ
สีนี่เบิ้งขางเดียวแล้วเลยเด้อ
โทษโทษไว้ได้ก่อนครับตัวนี้
ครับสองหมื่นเก้าแต่แม่แถมลูกซะตัวนี้
ครับแมนครับ
นะครับ อ่ะคูต่อไปต่อไปนี่ก็สีเหลืออีกตัวหัวโล้นนี่เนาะ
ครับเป็นเป็นแม่แยกลูกพึ่งทับครับ
แม่แยกลูกเพิ่งทับเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาจากกันหน้าเด้อครับพี่น้องที่ผมมายางลงไปบ่อย่างมันมันเป็นน้ำนะครับ
ครับมันเป็นน้ำ
อ่ะ นี่ เอาตัวนี้เป็นแม่แยกลูกแล้วก็ทับให้แล้ว
ครับแม่นทับไปแล้วครับ
ใส่พอได้ครับ
ใส่อ่ะหมีใหญ่ครับเจ้าหมีใหญ่
ใส่หมีใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่ะใส่หมีใหญ่
ตัวนี้คุณเชียงครับเนี่ย
เชียงเชียงหูหูนะครับเนาะยืนกันลูกแบบนี้
ครับ
เออเออข้างหลังเดี๋ยวนะก็ขีดตม อ่ะ ใหญ่ดีสูงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะ
ครับได้ครับได้
ให้ลูกมันน่าจะตัวหนึ่งนะครับ
ครับได้ลูกตัวหนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวจอกันลูก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหามุมไทยดีๆกันเออเอา ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าทับ
น้ำไต้น้ำล่างหลายครับเนี่ย
เออตัวนี้เป็นบรามันย่างสวยด้วยครับพี่น้องครับ
ครับยางงามเลยครับเนี่ย
หัวโล้นให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะหัวโล้นให้แล้วนะครับเนาะเอาดึงมาทางครับนี่ ออกไปกว้างๆเลยนะครับที่เบื้องห่างหัวอีกนี่นะครับมึง
บ่มีตำหนิครับตัวนี้บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเอายืนกันบ่นี่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวได้ยืนมึงนิ่งๆนะครับเนาะจะได้เบิ่งมุมจะชัดเอา
ครับ ยางงามเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเด้อน้อง เออ เอาเบิ่งชัดๆไปนี่พี่น้องครับตอนท้ายยืนนิ่งๆอ่ะตัวนี้สามหมื่นกว่าต่อเอานะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อยโลกันครับ
นี่ ต่อรองได้ส่งฟรีให้ประมาณร้อยโล
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่แหละครับจากอาคอของพี่ทองสุขนะครับเนาะ อ่ะนี่ ผมมีตำหนิยังหรอกพี่น้องครับเป็นง้อบด
บ่มีครับบ่มีตัวนี้ตัวนี้จ่ายลูกงามครับเนี่ย
แต่ผมแนะนำกัน จ่ายลูกสวยๆอ่ะ
ลูกลูกมันน่ะตัวตัวเถิกตัวแรกครับ
ตัวแรกนี่เป็นตัวเถิกเนาะ
แม่นครับที่ที่เฮาทายตัวตัวเถิกตัวแรกนะ
ครับ โอ้ตัวเถิกตัวแรกของคลิปนี้นะครับเนาะนั่นๆผลงานมันหนาๆนั่น
ครับแม่นครับนั่นแหละลูกมันครับ
อ่ะ
แต่ว่าแยกกันไว้สิ
ครับ นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำครูนี่อีกตัวหนึ่งนะครับใครจะได้ลูกผูตัวนี้งามนะครับแม่ใหญ่ๆ
ครับ
นะครับเด้อมาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะผู้ใดเห็นสีอาจจะบ่ชัดเพราะว่าเมื่อกี้มันมืดนะครับ อ่ะนี่ละ อยากได้ก็มาเลือกเอาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ